สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่อีฟเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไป
คิดเลขเร็ว
เล่นเลขคิดเลขคณิตคิดเร็วค่ะโดยมีน้องกีต้าร์นะคะเป็นคู่แข่งสมัครเล่น <laughs> แล้วก็น้องเค้กนะคะ
<laughs>
หนู
ก็สมัครเล่นเหมือนกัน
หนูไม่สโม
อ๋อ
เพราะว่าคลิปนี้พี่ไม่ได้ทำมานานมากๆแล้วพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนะคะน้องๆทางบ้านเนี่ยเอากระดาษปากกามาเขียนโจทย์เดี๋ยวพี่จะขึ้นโจทย์ไปให้ทีละ
พร้อมค่ะ
ใช่ได้ไหม
ข้อทีละข้อเลย
วัดความรู้กัน
เรามาวัดความรู้กันว่า
อ๋อกองสอบใช่ไหม
ใช
คล้ายสอบเอ่
เออ
อ
ตอนป.2 หนูเคยแข่งคิดเลขเร็ว
เออนี่นี่
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ตก
พูดทำไม
ตกไม่ได้ผ่าน
พี่จะเอาแบบเลขที่ไม่ยากมากเพราะว่าน้องๆทางบ้านเนี่ยเป็นแบบวัยเด็กๆวัยแบบไม่โตมากใช่ไหมมาดูกันว่าใครจะแจ็คพอตแตกถูกทุกข้อหรือไม่ได้สักข้อหรือเท่ากับคนนี้หรือคนนี้หรืออาจจะเก่งมากกว่า2คนนี้ก็ได้นะก่อนอื่นก่อนดูคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแค่ใครถูกก็คือตัดแต้มโอเคเปล่า56บวก89บวก48ค่ะเป็นเท่าไหร่เอ่ย
เครียด หนู
ต้องค่ะ เขียนไปเขียนไป
โอ้ย
ไม่ให้กีตาร์เขียนด้วยถ้าเค้กถูกนะเค้กจะบวก1แต้มเพราะเค้กตอบเร็วกว่า193เย้
โอ้ยเก่ง
เค้กถูกค่ะเค้กถูกค่ะ
พี่เคคิดเร็วมาก
เค้กเร็วนะ
เค้กบวกไปแต้มหนึ่งนะคะสำหรับน้องเค้กทางบ้านเป็นยังไงบ้าง 193 193เป็นไงบ้าง
เร็วแค่ข้อแรกแล้วแหละ
นับเวลานะ20วิ
เอาแบบง่ายๆนะนับเวลานะเดี๋ยวให้โจทย์62ลบ19บวก37ได้เท่าไหร่คะ
37ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อุ้ย
จับเวลาแล้วนะ ทุกคนไปพร้อมกันนะ19วินาทีเท่านั้น
10 วินาที
เหลือ10 วินาทีค่ะน้องเค้ก
หนู
เอาให้แน่ใจนะเอาให้แน่ใจนะ
เสร็จก่อนแต่ว่าแล้วยังถูกด้วยพี่จะให้นะ
ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า
อ่าหมดเวลา
80 ไหม
80
80
เก่งเว้ย
คิดเร็วมากอ่ะ
เค้กเร็วอ่ะแล้วน้องกีตาร์ทันไหมอ่ะ
เออเจ๋งอ่ะ
ไม่ให้ทัน
ถือว่าเด็กกีตาร์ก็ทำได้อยู่นะ20 วิ
ห่างกันแค่ปีหนึ่งนะอ่ะ
เออ
น้องๆทางบ้านตอนนี้ใครถูก2ข้อแล้วบ้างกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับตัวเองด้วยพร้อมนะข้อต่อไปนะ85บวก48ลบ56ไป85บวก48ลบ56
ใช่
เสร็จค่ะ
เสร็จแล้วอ้าวน้องเค้ก
หมดเวลา
ไม่หนูคิดผิด
กีตาร์ตอบก่อนตอบไหมตอบว่าอะไร
77 ค่ะ
77
คำตอบคือ 77เย
77
เค้กช้าไปประมาณ2-3
้
วิ
เค้กแบบเหมือนเครื่อง error แล้วตอนนี้
ใช่ เธอเรา
มันเลขมันเยอะในหัวเลขมันเยอะหมดเลยนะเนี่ย
พอ
เวลา20
วินาที
วินาทีเหมือนเดิมเฮ้ยเร็วมากเลยนะ
เออ
จะให้มากกว่านี้ไหม
ไม่
ไม่นะเพราะว่ามันเป็นเลขแบบง่ายอ่ะทุกคนมันเป็นเลขของแบบประถมอ่ะ
พอดี เออ
แต่หนูมัธยม
ข้อ 4พร้อมไหมใครยังไม่กดไลค์กดให้ก่อนจะได้ทำให้เราเนี่ยคิดเลขเร็วขึ้น
อืม
83 ลบ 45 บวก 37จับเวลา
อุ้ยสมองตื้อ
83ลบ 45บวก37มัน
เสร็จค่ะ
อ่ะกีตาร์บอกเสร็จ
สมองตื้อมากเลยอ่ะ
เค้กอ่ะ
หนูยังไม่คิดเลย
โอเคเค้กจบเค้กเท่ากับ0คำตอบก็คือ
หนูก็
75ค่ะ
75เหรอถูกต้องว้าว
โอ้โห
กีตาร์มาแรงแซงโค้ง
แล้วเค้กถึงไหนแล้วเนี่ย
หนูอ่ะคิดอยู่ใช่ปะอยู่ดีสมองก็ตัดเลยภาพตัดแบบเลขไม่มีในหัวเลยแบบปุ๊บ
ผ่าตัด
หายไปเลยอ่ะ
กีตาร์เค้กกินไข่นะคะกีตาร์ได้ไป2แต้ม
อ่า ว้าว
เฮ้ยตอนนี้นะคะแนนรวมคือเหมือนจะกีตาร์จะแซงไป1แต้มนะคะ91ไปแล้วนะคะลบ47ลบ18จับเวลา ที่อีฟแบบว่าต้องให้แบบรวดเร็วทันใจ91ลบ47ลบ18จับเวลาแล้วนะคะ น้องๆทางบ้านใครตอบถูกทุกข้อบ้างเข้ามาคอมเมนต์ก่อนได้เลยนะใครคิดเสร็จแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ก่อนได้เลยนะ ชุบชับชุบชับ
เสร็จแล้วค่ะ
หมดเวลา
กีตาร์ตอบอะไร
26 26ค่ะ
26ถูกต้องเว้ย ถือว่าโอเคแต่ว่ากีตาร์ก็จะได้แต้มบวกไปอีกนะคะ
โอเค
เค้กต้องไล่ตามให้เขาให้ทันแป๊บเดียวแหละตอนนี้ข้อแล้ว1 2ข้อ6แล้วใช่ไหม
ใช่
82ค่ะ ลบ15บวก78จับเวลา
บวกใช่ไหม
ใช่บวก78 82ลบ15บวก
เสร็จแล้วค่ะ
78เฮ้ยกีตาร์ยังไงอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ถ้า
เฮ้ยหนูคิดไม่ได้เลย
หมดเวลายังหมดเวลายัง
หมดแล้วโอ
หนู
เค้กจบนะ
เค
คิดไม่ได้เลย
เค้กกินไข่อีกแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เค้กอยู่ในภาวะต้องเร่งตัวเองนิดนึงตอบว่าอะไรคะ
145ค่ะ
เฮ้ยถูก <laughs> เก่ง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 เร็ว
ว้าว
สติฟื้น
มาก 1 2 3อ่ะ
อ่ะเค้ก
ตอนนี้เราต้องสวดอิติปิโส9จบให้เค้กก่อน
เติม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 
โอเคเบอร์6แล้วนะ36บวก78ลบ58จับเวลาค่ะ
58ใช่ไหม
ใช่36บวก78ลบ58จับเวลาแล้วนะ ตอนนี้สูสีกันมากๆเลยนะ ตอนนี้นิ้วเท้าก็จะเอาขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน
ได้แล้ว ไม่รู้ถูกหรือเปล่าอ่ะ
เค้กมาแล้ว ไม่เป็นไรถูกไม่ถูก
ไม่รู้ถูกหรือเปล่าอ่ะ
หมดเวลา
ก็คือบอกมาเลย อ่ะเค้กตอบอะไร
หนูตอบ56
56เมื่อกี้เค้กเขาบอกว่าเขาตอบ56แล้วเขาแบบมาแบบเดอะวินนะกีตาร์
หนูได้57ค่ะ
เราจะบอกเลยว่าเราจะบอกเลยว่า
เออว่ะ ตกไปเลขหนึ่งอ่ะ
เราจะบอกเลยว่ามีคนถูกและมีคน
ถูก
มันตกไปเลข
ผิด
ผิด
หนึ่งอ่ะ
ใครมั่นใจว่าถูกหรือผิด
หนูผิดเพราะมันตกไปเลขหนึ่ง
คนที่ถูกก็คือ
กีตาร์
นี่ค่ะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ใช่ น้องเค้กเป็นคนถูกค่ะ
เสมอกันแล้ว
พี่จะให้เวลาทั้งหมด35วินาที
ว้าว
เนื่องจากว่ามันยาวมากๆเลยนะคะ
โอ้โห
25น้องๆให้ทันนะคะ บวก69บวก17และก็บวก59 1 2 3จับเวลา35วินาทีค่ะ25บวก69บวก17และบวก59บวก59นะคะ ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง
ได้แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเค้กเก่งมาก
20 วินาที พร้อมแล้วใช่ไหมกีตาร์ตอบเลย
200
ได้170
เฮ้ย เฮ้ยมีคนถูกและมีคนผิด
เอาแล้ว
คนที่ถูกก็คือ กีตาร์เย้
โอ้โห
เค้กเลยไป30แต้ม
<laughs>
เค้กเลยไป30แต้มเองเบาๆ
เดี๋ยว
ต่อไปข้อ9ค่ะ35วินาทีเหมือนกัน
ว้าว อืม
อ้าวไม่ใช่เลข
บอกเลยว่ายากเหมือนกัน
เลข
ต้องเปลี่ยนเป็น
บอกเลยว่ายากเหมือนกันนะ61ลบ36บวก48และลบ19ค่ะ61ลบ36บวก48และลบ19จับเวลา
อ้าว19นี่หว่า
19นะ จับเวลาแล้วนะคะทุกคน
เสร็จแล้วค่ะ
เค้กยกมือก่อนนะคะ
ใช่
เราให้เค้กก่อนตอบว่าอะไรคะน้องเค้ก
10 วินาที
54
กีตาร์
54เหมือนกันค่ะ
คำตอบคือต้องเสียใจกับทุกคนที่คิดยังไงได้54มันคือ54ค่ะ เค้กเก่งมากแล้วก็กีตาร์ก็เก่งมากต่อไปข้อ10นะคะข้อ10 45บวก68บวก37และลบ 87 45
กี่วิ
ข้อเลขสุดท้ายเลยนะ
บวก 68
ลบเท่าไหร่นะพี่
45บวก68บวก37และลบ87
กี่วินาที
35 วินาทีจับเวลาค่ะ ตอนนี้ทุกคนเริ่มเอามือก่ายแล้วนะคะ ยกมาให้หมดนะคะ นิ้วทุกนิ้วของเรา เฮ้ยคิดเลขกันเร็วมากเลยนะคะ คิดเลขกันเร็วมากๆเลย ไหวไม่ไหวยังไงมา ปุกปักปุกปัก เค้กพี่ทิมบอกว่าน้องเค้กยกมือก่อนนะ
63
คำตอบคือ
61ค่ะ
มีคนถูกและมีคนผิด
ว้าวโอ้ my god
ผิดอีกแล้วผิดตลอดเวลาคิดเลข คิดเลขเร็วไม่จำเป็นต้อ่งถูก
แต มีคนตอบเร็วเอ้ยคนคนนั้นจะตอบถูกหรือผิดไม่รู้
เออ
อ่ะเดี๋ยวขอถามความมั่นใจก่อนเธอตอบถูกไหม
หนูไม่รู้ว่าหนูก็ไม่มั่นใจอ่ะ
อ่ะเธอคิดว่าถูกไม่ถูกเธอมองกล้องเลยเธอมองกล้องเลย
ถูก
มันดูไม่จริงใจอ่ะ อ่ะน้องกีต้าร์
หรือว่าผิด
คนที่ตอบถูกก็คือเธอคือคนนี้
โอ้โห
คิดเลขเร็วไม่จำเป็นต้องถูกเขาให้เร็วไม่ได้ให้ถูก
เออ
มันต้องถูกด้วย
กลับกัน
สองข้อสุดท้ายน้องๆทางบ้านเนี่ย
โอ้ ลุ้นมาก
ไม่รู้ว่าตื่นเต้นเท่ากับพวกเรา
ลุ้นมาก
สองคนไหมสองข้อสุดท้ายพี่จะให้ข้อละ2คะแนนเลย
ว้าวโอ้โห
และถ้าตอบเร็วอีกให้ไปเป็น3คะแนนเลย
ตายแล้ว
น้องๆทางบ้านเนี่ยใครตอบเร็วเท่าน้องเค้กก็บวกแต้มไปเลยนะใครแบบตอบเร็วเท่ากับคนตรงหน้าเนี่ยบวกแต้มไปเลยนะ23 คูณ 7 ลบ 56ค่ะ จับเวลา เฮ้ยมันเริ่มมีสูตรคูณเข้ามาแล้วนะ ตอนนี้
ต้องใช้สมาธิ
สมาธิทักษะกำลังทั้งหมดที่มีน้องกีต้าร์ยกมือแล้วนะ ไป
เอาให้เสร็จครับเอาให้เสร็จครับ
จับเวลายังจับเวลายัง
อ๋อเหรอถึงไหนแล้วเนี่ยลืมเลย
อ่ะได้
20 วิ 20 วิ
ให้เขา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 
เอาไปเลย
อ่ะเดี๋ยวพี่นับหนึ่งนับในใจ
หนูยอมเพราะว่าหนูถึงเลขไหนไม่รู้จำไม่ได้
อ้าวโอเคเขาช็อกไปแล้วเมื่อกี้นี้
อืม
เขาช็อกไปแล้วเท่าไหร่นะ
105ค่ะ
105ค่ะคำตอบก็คือถูกต้องนะคะ กีต้าร์ไป 3 แต้มเลยนะคะเค้กยังมีข้อสุดท้ายที่เค้กจะต้องแบบเดิมพัน
ต้อง
ให้ได้
ตีกลับให้ได้นะ
74 บวก ในวงเล็บ15 คูณ 7 เท่ากับเท่าไหร่74 บวกในวงเล็บ15 คูณ 7 เท่ากับเท่าไหร่นับเวลาเฮ้ยยังไม่จับเวลาเลย
ตอบค่ะ
ยังไม่ได้คิดเลย
มีเวลาอยู่
กีต้าร์นะจับเวลาแล้วคำตอบคือ
179ค่ะ
359อ่ะ
มีคนถูกค่ะ
ไปไกลมาก
มีคนถูกค่ะคนคนนั้นคือกีต้าร์ว่าถูกไหม
ถูก
เค้กว่าถูกไหม
ไม่ถูกอ่ะ มันไปไกลอ่ะ
คนคนนั้นคือคนนี้
โอ้โห
อ๋อ มันบวกไม่ได้เอามาคูณ
คิดผิดใช่ไหมใช่ใช่ จะบอกเลยว่ากีตาร์มามืดมา2ข้อสุดท้ายไม่งั้นเค้กชนะ พูดแค่นี้กีตาร์ได้19คะแนนและเค้กได้13คะแนนนะคะสำหรับ challenge นี้
ส่องไฟก่อนมามืดมามืด
มามืดมามืดสองไฟสองไฟสำหรับ
มืด
challenge นี้นะคะเราต้องบอกเลยว่ากีตาร์คิดเร็วแล้วก็แบบเร็วแบบมามืดมากๆแล้วก็แบบมากินรวบ2ข้อได้ไป6แต้มแบบงงๆเลยอะยกความดีความชอบทุกอย่างให้กับโมโลค่ะ ก็น้องๆคนไหนนะได้คะแนนมากกว่า19คะแนนหรือได้ถูกทุกข้อเลยนะคะเข้ามาคอมเมนต์บอกกันเยอะๆกระทืบไลค์ให้พี่อีฟด้วยและกลับมาพบกับพวกเราใหม่ในวิดีโอหน้าอยากให้พวกเราทำอะไรคอมเมนต์ไว้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย